สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่หกในวันนี้เนี่ยก็จะมาช้าแล้วก็สั้นสักหน่อยนะฮะ โดยที่มังงะในตอนนี้เนี่ยมีชื่อตอนประมาณว่าในความนิ่งสงบย่อมมีความเคลื่อนไหว ส่วนหน้าปกตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่อุนติเธอนั้นอยากรับใช้ยามาโตะเพราะว่ายามาโตะนั้นช่วยเหลือเธอแล้วก็น้องชายเอาไว้ซึ่งก็เป็นไปตามเรื่องราวที่เราได้คุยแล้วก็วิเคราะห์กันไปนะฮะ ส่วนเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการปะทะและก็ต่อสู้กันสามจุดซึ่งนั่นคือกุนโกะปะทะกลุ่มโจรสลัดโคลอนกิลลิงแฮมปะทะกับเหล่าอาจารย์เผ่าคนยักษ์ส่วนทางด้านซัมเมอร์เนี่ยปะทะกับซาโล และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่กุนโกะหลังจากที่เธอนั้นปรากฏตัวมาต่อหน้าพวกโคลอนเนี่ยหลังจากนั้นกุนโกะก็ได้ใช้ความสามารถในการโจมตีซึ่งเธอเนี่ยมีความแข็งแกร่งอันน่าเหลือเชื่อส่วนทางด้านอุซปก็ได้ใช้อาวุธของเขานั้นโจมตีใส่กุนโกะจนมันเกิดการระเบิดเกิดขึ้นซึ่งกุนโกะเธอนั้นได้รับผลกระทบจากระเบิดพวกนั้นแต่ว่าจู่ๆกุนโกะเธอนั้นก็ได้ฟื้นฟูแขนและก็ร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บกลับมาและกุนโกะก็ได้ลักพาตัวโคลอนไปซึ่งหลังจากนั้นเราจะได้เห็นนะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นกำลังกินอาหารอยู่ ส่วนทางด้านกิลลิงแฮมเขานั้นสามารถชนะเหล่าคุณครูคนยักษ์แล้วก็ซัมเมอร์เขานั้นสามารถชนะซาโลได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ